สวัสดีค่ะ
ฮัลโหล
ตอนนี้นะคะเรากำลังจะไปเขาคิชฌกูฏนะคะโอเค
คิด คิดชกูดนี่เป็นวันที่
เอาเหรอ
สิบเอ็ด ก็คือเป็นวันมาฆบูชานั่นเองค่ะ
สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นะคะปี
ใช่แล้ว
สองพัน ห้าร้อยหกสิบ ก็มันหยุดสามวันเนาะเราก็มาจันทบุรีมาไหว้พระกัน
ใช่ โหรถขาออกติดเวอร์ นี่เป็นคิว ซื้อบัตรค่ะที่วัดพวงวันนี้เป็นวันมาฆบูชาคนเยอะมาก ตอนนี้มารอรถที่ที่ว่าการอำเภอเขาคิชฌกูฏค่ะก็คือเป็นคิวที่หกสิบสองเราต้องรออีกประมาณชั่วโมงนึงเราก็เลยมาสั่งข้าวกินกันระหว่างรอ ระหว่าง ตอนนี้ถึงแล้วค่ะ อยู่บนเพิ่งเพิ่งขึ้นบนเขาชั้นที่สอง
สู้ตาย
สาธุ ขออนุโมทนาบุญเนาะไปยังคุณโยมมานะรงเดช
เหนื่อยมาก
ต้องขอเพื่อ
จางเจริญสุขและน้องสาว
ว่าตอนนี้เราขึ้นมาถึงข้างบนแล้วนะคะเราก็จะต้องมาไหว้พระเจ้าตากกันก่อน เป็นขอพรกันนะคะถ้าใคร ขอพรแล้วโยนเหรียญลงก็จะสำเร็จผลในโชคลาภและการงาน
กล่าวคำสักการะบูชายกมือขึ้น
ปฏิบัติธรรมแล้วก็ ถวายทานข้างบนยอดเขาคิชฌกูฏ
อ้าว ยกมือขึ้นเอานั่ง นี้ ไปทางโน้นตัวไหนนั่งหมดแล้วไปกลับไปทางโน้น ไม่ให้ย้อนทางนี้ ไม่ให้ย้อนทางนี้นะครับ
สวัสดีค่ะเปิ้ลนะคะก็คือวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์เปิ้ลได้มีโอกาสไปเที่ยวจันทบุรีค่ะกับเพื่อนๆแล้วทีนี้ก็คือ ตอนแรกคือเรากะว่าจะไปขึ้นรถต่อคิวเพื่อขึ้นเขาอะค่ะไปที่วัดพวงก่อนเพราะว่าวัดพวงมันเป็นจุดที่ใกล้ที่สุดในการขึ้นเขาและทีนี้พอแบบไปถึงแล้วอะคนมันเยอะมากๆเลยอะเพราะว่าแบบวันนั้นมันเป็นวันมาฆบูชาด้วยค่ะ คือน่าจะประมาณแบบร้อยกว่าคิวได้ส่วนถ้าร้อยกว่าคิวแล้ววันนั้นคือเปิ้ลไปถึงตอนสี่โมงเย็นถ้าจะได้ขึ้นอีกทีคงน่าจะแบบสองสามทุ่มเลยคือคนเยอะมากจริงๆหลังจากนั้นก็เลยแบบ ทำยังไงดีอะหรือว่าจะ cancel หรือว่าจะแบบ เฮ้ยหรือว่าไปไม่ไม่มาแล้วเขาคิชฌกูฏอะไรเงี้ยทีนี้ก็เลยเปลี่ยนที่ค่ะก็เลยเปลี่ยนไปที่ ว่าการที่ว่าการอำเภอเขาคิชฌกูฏนั่นเอง ก็คือคนน้อยมาก ก็คือน้อยน้อยกว่าวัดพวงแบบ ครึ่งครึ่งได้เลยอะค่ะ ก็คือเป็นคิวที่หกสิบสอง ก็ตอนนั้นก็รอประมาณสามสิบคิว แล้วทีนี้ก็ ก็รอประมาณแบบชั่วโมงครึ่งสองชั่วโมงประมาณเนี้ยค่ะ แล้วก็จะได้ขึ้นไป หรือบางทีก็จะเป็นแบบ มีคนที่เขาจะแบบ มาเป็นกลุ่มกันแบบคันนึงมันขึ้นได้สิบสองคนนะคะ แล้วแบบบางคนเขาอยากจะมาเป็นกลุ่มแล้วก็จะเหลือเศษอะไรเงี้ย แล้วเปิ้ลไปกันสามคนด้วยกัน บางทีเราก็เลยแบบขอแซมแซมเขาไปแต่แบบคันนี้ขาดกลุ่มอะไรเงี้ยค่ะ ใช่ แล้วก็เรื่องธูปนั่นเองค่ะ สมมติถ้าใครบางคนที่แบบว่าสงสัยว่าต้องซื้อธูปจากข้างล่างไปไหม ต้องต้องเอาธูปมาเองหรือเปล่า เห็นแม่ค้าขายกันข้างล่างกันเต็มเลย ก็คือแบบว่าไม่ต้องซื้อธูปไปค่ะ ข้างบนเขามีธูปให้ แล้วก็เราก็ใส่หยอดเงินตามความศรัทธาของเรานั่นเอง ใช่ อากาศที่ขึ้นไปนะคะ คือ คือข้างล่างคือร้อนมาก ร้อนแบบเหงื่อแตกมากๆ แต่พอขึ้นไปก็จะประมาณ ยี่สิบกว่าองศา ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ประมาณเนี้ยค่ะ คืออากาศเย็นสบายมากเลย ยิ่งแบบ ยิ่งขึ้นภูเขายิ่งหนาวอ่ะ แล้วคือตอนที่เปิ้ลไป คือเปิ้ลนั่งข้างหน้า เพราะว่าเหมือนแบบเป็นตัวแซมนึกออกปะ คือจริงๆเราเราอยากนั่งข้างหลังมันดูแบบ เออ adventure ดี เฮ้ย สนุกอะไรอย่างเงี้ย แต่ทีนี้ก็ได้นั่งข้างหน้าสองรอบทั้งขาไปและทั้งขากลับเลย ก็แต่นั่งข้างหน้าสบายกว่าเยอะเลยค่ะ ถ้าใครที่แบบกลัวเมื่อยหรือกลัวแบบกระแทกอะไรเงี้ย ก็ระยะเวลาจากขึ้นเขาก็ประมาณ เจ็ดถึงแปด กิโลเมตร ก็จะใช้ระยะเวลาประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที เขาแบบขับกันเร็วมาก อะไรเงี้ย เปิ้ลว่าสมมติถ้าเราไปวันที่แบบแบบวันเทศกาลแล้ว ที่เปิ้ลไปวันเทศกาลก็คือวันมาฆบูชานั่นเอง คือคนเยอะมากๆแบบมาถ้าปกติแล้วคนแบบจะโล่งเลยอะไรเงี้ย ก็เลยคิดว่าที่ว่าการอำเภอเขาคิชฌกูฏเป็นที่จุดขึ้นรถที่ ที่ดีเหมือนกันนะคะ คือมันแบบขึ้นเร็วกว่าวัดพวงเยอะมาก ส่วนใหญ่คนที่เขาไม่รู้หรือแบบอาจจะรู้หรือเปล่ามันก็ไม่แน่ใจ ก็คือส่วนใหญ่จะไปกันที่วัดพวงอะค่ะ แล้วแบบ เฮ้ย คือรอเยอะมาก เห็นแล้วแบบ โอ้ my god มากจริงๆ ค่ะ ก็อยากจะให้ทุกคนไปนะคะ ไป ศรัทธาเลื่อมใสศาสนาพุทธของเราค่ะ ก็รอกันคลิปหน้านะคะว่าเดี๋ยวเปิ้ลจะไปเที่ยวที่ไหนบ้าง พาเพื่อนๆไปดู อันนี้ก็จะเป็นคลิปแรกเลย ถ้าใครชอบก็กดไลค์ด้วยนะคะ แล้วก็ subscribe ข้างล่างด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ วันนี้ก็ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย
ฮัลโหล ตอนนี้ก็เป็นเวลา สิบเอ็ดโมงค่ะ ตอนนี้ก็คือแต่งตัวเสร็จแล้วกำลังจะเก็บของเครื่องใช้ต่างๆ ไปเข้าไปในเมืองจันทบุรีนั่นเองค่ะ ก็จะไปเป็นแบบร้านค้าไปหาร้านร้านคาเฟ่แล้วก็ ร้านอาหารต่างๆ ก็เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่า จะไปกินร้านอะไรกันบ้าง ไปดูเลย
กำลังจะเช็คเอาท์ออกแล้ว ตอนนี้นะคะเปิ้ลก็มาถึงร้านคาเฟ่ชื่อว่าร้านว่า K Espresso แล้วก็จะเป็นร้านแบบชิคๆตกแต่งแบบสไตล์ loft นั่นเอง